การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนก่อนมะลิบาน สวัสดีค่ะ พี่แตงกวาเองนะคะ หลังจากที่ได้ลงคลิปอัปเดตไป ก็คงจะมีหลายๆคนที่ได้รู้จักช่องนี้กันมากขึ้น ต้องขอขอบคุณทั้ง 700 sub นะคะที่เข้ามา และขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Lovely Sakura กันด้วยนะคะสำหรับเรื่องเต้เต้จอมขี้เกียจนะคะ ที่พี่ลงคลิปไปเมื่อวันก่อน ได้การตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะ ขึ้นหลักพันวิวภายในวันเดียวนะคะ ซึ่งพี่เนี่ยไม่เคยได้ขนาดนี้มาก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ และเรื่องนี้ก่อนมะลิบานเกิดจากหัวข้อคนจนที่น้องอ๊อฟแนะนำเข้ามาค่ะ โดยเนื้อเรื่องจะพูดถึงเด็กขายพวงมาลัยที่สี่แยกไฟแดงนะคะ ได้รับแรงบันดาลใจเรื่องนี้มาจากเพลงก่อนมะลิบานของวงไทม์ซึ่งเป็นเพลงนานแล้วค่ะ
ฮ่านั่งอยู่ตั้งครึ่งวันแล้ว ยังไม่มีใครมาซื้อพวงมาลัยเราเลยสักคน มีหวังดอกมะลิได้บานหมดก่อนแน่ๆ แล้วอย่างนี้ใครเขาจะอยากซื้อมาลัยดอกมะลิบานๆกันล่ะ ถ้าขายไม่ได้ วันนี้เราก็คงจะไม่ได้กินข้าวสินะ แล้วไหนจะแม่เราอีกล่ะ ไฟแดงพอดี มีพี่สาวคนนึงจอดรถแล้ว อยากให้ไฟแดงนานๆจัง
สวัสดีจ้า พี่มาช่วยอุดหนุนมาลัยนะ ร้อยเองหรือเปล่าจ้าสวยจังเลย
แม่ของหนูเป็นคนร้อยมาลัยพวกนี้ค่ะ วันนี้มีพี่สาวคนหนึ่งมาช่วยซื้อมาลัยค่ะ หนูก็เลยได้ข้าวเหนียวมาให้แม่
หนูจะต้องขอบคุณเขามากๆนะจ๊ะลูกน้ำ
ฉันกับแม่น่ะ พวกเราไม่มีบ้านหรอกค่ะ ใช่แล้วล่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นั้น ใต้สะพานก็เปรียบเสมือนที่พักของพวกเราค่ะ ก็พวกเรามันเป็นคนจน คนจนเลือกอะไรได้ไม่มากนักหรอกค่ะ และถึงแม้ฉันกับแม่จะได้ข่าวคราวจากทางบ้านเกิดว่าคุณยายได้เสียชีวิตแล้ว แต่ฉันกับแม่ก็ไม่สามารถที่จะไปได้ทั้งๆที่อยากจะไปเหลือเกิน เพราะว่าพวกเราไม่มีแม้แต่เงินที่จะเดินทาง
สวัสดีจ้ะหนู มาขายพวงมาลัยแต่เช้าเลยนะ ขยันจังเลย
ฉันชอบเวลาไฟแดงที่สุดเลย เพราะว่าจะมีคนจอดซื้อพวงมาลัยนี่แหละ
หนูไม่ได้ไปเรียนหนังสือเหรอจ๊ะ
ไม่ค่ะ หนูไม่มีเงินมากพอขนาดนั้น คนจนอย่างหนูคงเลือกอะไรไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่จริงหรอกนะจ๊ะ ถึงแม้ต้นทุนชีวิตเราจะน้อย แต่เราสามารถเลือกที่จะเป็นใครสักคนหนึ่งได้นะ
เอ๊ ยังไงเหรอคะ
ถ้าให้เลือกระหว่างเป็นคนจนกับเป็นคนที่ไม่ดี หนูจะเลือกอะไรจ๊ะ
ถ้าเป็นแบบนั้น หนูเป็นคนจนแบบนี้ดีกว่าค่ะ
เห็นไหมจ๊ะ ว่าเราสามารถเลือกได้เสมอนะ เอาละวันนี้ฉันจะเหมาพวงมาลัยหนูหมดเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ
จริงเหรอคะคุณนา ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ
นี่พ่อคุณมันเลยเวลาไฟแดงตั้งนานแล้วนะ รถติดกันเป็นแพแล้วเนี่ยเห็นไหม
โธ่อย่าซีเรียสสิครับ ยังไงรถน่ะมันก็ต้องติดอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ติดก็วิ่งไม่ได้สิครับ
หมอนี่กวนบาทาจริงๆเลยนะ วันนี้รวยจ้าวันนี้รวย
ขายหมดแล้ว รีบกลับบ้านดีกว่า อ้าว คุณน้าคะทำไมอยู่ๆถึงล้มไปแบบนั้น คุณน้าเป็นอะไรหรือเปล่า ทำยังไงดีล่ะ ต้องเรียกคนมาช่วยแล้ว คุณน้าขายลอตเตอรี่คะทำใจดีๆไว้นะ รถพยาบาลมาแล้วค่ะ หวังว่าคุณน้าคนนั้นคงไม่เป็นอะไรมากนะ แผงลอตเตอรี่อันนี้เราคงต้องเก็บเอาไว้ก่อนละมั้งเนี่ย
รางวัลที่หนึ่งได้แก่ 1 2 3 4 5 6
เดี๋ยวนะ เลขนี้มันตรงกับบนแผงเลยนี่นา เลขเรียงเลยฮะ สมควรแล้วแหละที่ขายไม่ออก มันไม่น่าจะออกเลขอะไรแบบนี้
อะไรนะ หนูบอกว่าแม่ค้าลอตเตอรี่เป็นลม แล้วก็ทิ้งแผงลอตเตอรี่นี้ไว้กับหนู แต่มันออกรางวัลที่หนึ่งอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วค่ะคุณตำรวจ หนูขอฝากคุณตำรวจเอาไว้แล้วกันนะคะ เพราะว่าหนูทำอะไรไม่ถูกจริงๆ
เอาล่ะ เดี๋ยวฉันจะลงบันทึกประจำวันเอาไว้ให้ก็แล้วกันนะหนู
ขอบคุณมากค่ะคุณตำรวจ คุณนาคะ ในที่สุดก็หาคุณนาเจอสักที อยู่ที่โรงพยาบาลนี้เองเหรอคะ
อ๋อ หนูนั่นเอง ขอบคุณนะจ๊ะ ที่ช่วยน้าเอาไว้น่ะ
คือว่าลอตเตอรี่ที่เหลืออยู่บนแผงของน้านะคะ มันถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
อะไรกัน เรื่องจริงเหรอเนี่ย
แต่คุณน้าไม่ต้องกังวลไปนะคะ ตอนนี้หนูเอาไว้ที่คุณตำรวจค่ะ
หนูนี่เป็นเด็กดีจังเลยนะจ๊ะ ทั้งๆที่หนูจะฮุบเอาไว้เป็นของตัวเองโดยที่ไม่บอกใครก็ได้แท้ๆ
ถึงหนูจะเป็นคนจน แต่หนูเลือกได้ที่จะเป็นคนจนที่เป็นคนดี และจะไม่เป็นคนไม่ดีค่ะ
ในเมื่อหนูเป็นคนดีและน่ารักขนาดนี้แล้วก็น้าจะแบ่งให้หนูครึ่งหนึ่งจ้ะ
เอ๊ะ แต่ว่าเงินมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะคุณนา
ฉันให้จ้าไม่เป็นไรหรอก หนูน่ะควรจะได้รับอะไรที่ดีๆตอบแทนบ้างนะจ๊ะ จะได้ไปเรียนหนังสือ อีกอย่างแม่ของหนูจะได้สบายด้วยไง
หนูต้องขอขอบพระคุณคุณนามากเลยนะคะ เป็นบุญคุณอย่างสูงเลยค่ะ
ไม่เป็นไรจ้า ฉันยินดี
และแล้วในที่สุด ฉันกับแม่ก็ได้ไปกราบศพคุณยายอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ คุณยายคะ หนูกับแม่มาแล้วค่ะ คุณยายหลับให้สบายนะคะ ฉันและแม่ได้ซื้อบ้านหลังเล็กๆที่บ้านเกิดของพวกเรา และพวกเราก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นมา
จบแล้วค่ะ ขอขอบคุณเรื่องนี้สำหรับการแนะนำของน้องอ๊อฟด้วยนะคะ ฝากทุกคนที่ชอบผลงานพี่เข้ามากด Subscribe กดกระดิ่งช่องเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ